เศร้า ตนยังไม่อยากบวชอ่ะ มันยังไม่อิน
สาโลยเขามาขอตั้ง คอยวางดีที่ ตอนนี้แหละที่ไปขึ้นเวรหรอก
รถโดยสารธรรมดาขบวน สี่สี่เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานี สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนตอนตอนเนอร์
เศร้าสวัสดีครับ
ถือมั่งเหนื่อยไหม
แค่วันนั้นนี่อย่างเดียว
เหนื่อยแล้วไหม
ที่ดีเนี่ยไป
ไปพอดีเลยพอแกทำผ้าเจียวมันที่ต้นจอบเลยเดียว
อันนะ พ่อสวัสดีครับ
ห้อมคุงเลยนะพอมือนี่ร้อยลาวเลย
มาได้เวลาพอดีพอดี ดับได้กินข้าวตั้งแต่นั้น น้ำอยู่ตู้เย็นไปเอาตะเบา
ที่ทำงานมันพื้นมั่งอะต้น
ก็ก็ดีครับตอนเนี้ยบริษัทนั้นเขาให้ทุนมาทำโครงการพัฒนาสายพันธุ์พืชมันก็ยุ่งสักทีแหล้วนะว่างเนียน ถึงตอนว่าอีกข้อเม็ดพันธุ์ของพอไปทำโครงการนี้กันนะ
โอ้ไม่ให้
บวชสักกี่ซาดีตอน
น่าจะแค่สิบห้าวันครับตอนลางานได้แค่นั้นนะ
ควักบังกับหลวงพี่ ช่วยอบรมสั่งสอน ให้มันรู้จักคำว่าเสียสละ เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าตัวเองซะมั่ง
เดี๋ยวหลวงพี่ให้หนังสือมนต์พิธีไป ให้ตอนไปหัดท่องพลาง ๆ
ไม่ฝืนกับหลวงพี่เดี๋ยวตอนฟังใน ยูทูบ ก็ได้ครับ
เอาไปตา เผื่อเทคโนโลยีหมดถ่าน จะได้อ่านแบบออริจินัล
ตาเจ็ดตาเจ็ดตาเจ็ดอยู่ไหมอัน
ใครเรียกเนี่ยดิตายคุดมันอยู่ตาลังเอ้
ตาเจ็ดตาเจ็ดก็ดีครับ
ครับครับฮะวันดีลูกวันดีวันดี ตาคุดมันอยู่ดิ
เห็นตาปกพักขึ้นสวยๆต้นไหวมาข้อเม็ดพันธุ์ไปทำโครงการพัฒนาสายพันธุ์ตะกี้ได้มาตา
ปันปือลาวลูกปัตนาไร่ปั้นก่อน
เออมันก็เหมือนกับ นี่ใหญ่มันก็เหมือนกับโครงนี่ใหญ่โป่งเนี่ยมันยังต้องฟักเติมแล้วก็ฟักเอียดใช่ไหมแล้วก็เลือกฟักเติมอะไรมาเป็นปอพันธุ์ซึ่งมันก็ยังลาวเลยคงที่แข็งแรงต้านทานโรคเดียนกับพันธุ์ที่อ่อนแอแล้วก็พันธุ์ที่แข็งแรงเดียนมาเป็นแม่พันธุ์ไง
เหมือนเดี๋ยวก็ค่ายตามรัดมาลูก
มันครับเขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ เอฟ วัน ถึงเราเอาเอาพอพันธุ์กับแม่พันธุ์นั้นมาผสมกันเราก็จะได้คงพันธุ์ไหมคือทั้งฟักเติมแล้วก็ต้านทานโรคกันอะไรใหญ่เหรอ
ที่มันเป็นมันใช่ไหมที่ปลูกต่อไม่ได้
มันไม่ได้เป็นมันครับมันปลูกต่อได้แต่มันจะไม่งามเหมือนขังแรงไงพอปลูกขังหลังนั้นมันจะเริ่มกลายพันธุ์อะไร
เหมือนเอ็กมินใหญ่ไหม
ประมาณนั้นเลยครับ
เออ
เอายายให้เม็ดผักกาด ลูกเรา
ครับ
โอ้นี่ตาให้นะว่าไปทำพันนะ
ก็มึงกับตาจิต
เออ
เบา ไม่ต้องไปวนชาวบ้านเรานะ เรื่องเมล็ดพันธุ์นั้นนะ ชาวบ้านก็เลือกเก็บไปปลูกเองได้ ไม่ต้องไปปัตตนงปัตตนาสายพันธุ์อะไรแบบนั้น ของเดิมมันมีอยู่แล้วปลอดภัย ไปตรงผ่านสารเคมี
แต่พันธุ์ดังเดิมมันบางที่มันก็ไม่แน่นอนนะพ่อ โปกไปแล้ว ลงทุนไปแล้วทั้งน้ำทั้งปุ๋ยสุดท้ายมันไม่งอกชาวบ้านก็ขาดทุนนะพ่อ แต่ถ้าได้เม็ดพันธุ์ดีๆโปกขึ้นแน่นอน ผลผลิตก็คุณภาพ ชาวบ้านได้กำไรเพราะนั้นมันไม่ดีว่าเออพ่อ
ไม่พ้นในเรื่องทุนเรื่องกำไร ไอ้เม็ดพันธุ์ที่บ้าวา คือมันต้องซื้อมาจากบริษัทใช่ไหม นั่นแหละคือกำไรของบริษัทไม่ใช่ชาวบ้าน ไอ้วิทยาศาสตร์ที่บ่าวเรียนมา มันคือวิธีการที่จ่ายออกเปรียบคนอื่น มันทำให้บ่าวเป็นคนเห็นแก่ตัว
ตอน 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 เจลอยจังวัยรุ่น แต่ก่อนหลวงพี่ก็ไม่ใช่อยากบวช ไม่เชื่ออะไรที่จับต้องไม่ได้ อะไรอะไรก็ต้องเป็นวิทยาศาสตร์ ต้องพิสูจน์ได้ จนมาถึงตอนที่แม่หลวงพี่เสีย หลวงพี่ทุกข์มาก วิทยาศาสตร์ช่วยอะไรไม่ได้ แต่คำสอนของศาสนาทำให้หลวงพี่ลุกขึ้นมาได้แล้ว จึงได้เข้าใจว่า วิทยาศาสตร์มีคุณค่าต่อชีวิตในด้านร่างกาย แต่ศาสนามีคุณค่าทางด้านจิตใจ ทั้งสองอย่างต้องสมดุลกัน ถ้าตอนไม่พร้อมมีบวชตอนนี้ ตอนก็บอกพ่อไปตรงๆตา ลูกบ่าวคนเดียวแกไม่ค่าไหม
ทำไรอะพอ
มาตามาช่วยเก็บเม็ดดีพี่พอดิ
ตั้งมีเม็ดไรนี่พอ
เม็ดใจซิม ยี่เก็บก็ต้องให้ไม่แห้งขาตอนละก่อนแล้วไปตากแดดสักสี่ห้าวัน เก็บใส่ขวด
ตึงเม็ดหลอกก้อนนี่นะพ่อ
เม็ดโบนี่มันมีเมือกอยู่เอาไปแช่น้ำสักเดือนก่อน เม็ดที่มันจมลูกเคียน เอาไปตากให้แห้งแล้วถึงเอาเก็บไว้
ถึงมันเก็บไว้นานได้ไหมอะพ่อ
ถ้าเก็บแบบนี้มันได้สักปี แต่ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็น น้ำไปที่ปีโด
โอ้โลบือพ่อ
นี่เลยภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็สืบต่อกันมานาน คนไม่ก็ไม่รู้จะได้อดตายกันแหละ
ทำให้แห้งแฉะให้ชื้น มีระยะเวลา ถ้าฟังฟังเล่นเหมือนวิทยาศาสตร์เลยนะพ่อ
เม็ดพันธุ์ดีตอนให้ยายลองเอาไปปลูกเลยถ้าปลูกขึ้นนี่เดี๋ยวต้นค่อยมาหลักกินก็ได้นะ
ได้
ได้ครับอันนี้ตาลองเอาไปปลูกนะอันนี้ปรับปรุงไส้พันธุ์แล้ว
เอาเบียร์มาให้ลูกนี้
ไม่เอาก็ไม่เอานี่ตอนเอามาฝาก
ตอนมันก็อยากทำเพื่อคนอื่นมันก็พอนั่นแหละ แค่ต่างกันที่วิธีการข้องพอใช้ภูมิปัญญาแต่ข้องตอนมันใช้วิทยาศาสตร์
เอาเนี่ย เอาไป เออพี่สาวครับ
ว่าดีเดินทางดีๆ
ครับ
ไปถึงแล้วโทรบอกกัน
เออเดี๋ยวโทรบอก
อ๋อต้นต้นต้นเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบลืมไป พอฝากอันนี้มาให้
ผมเล่นไม่เก่ง จำต้องข้อความกับคมไล่ก็ไม่ชับ คิดเป็นแต่จดหมาย หลวงพี่บอกผมว่าศาสนาไม่ได้จำกัดอยู่แก่การบวช ธรรมะศึกษาได้ทุกที ถ้าบ่าวไม่อยากบวชผมก็ไม่ห้าม อีกเรื่อง ผมเอาไม่ปั้นดีที่บ่าวต้องการใส่ตุ้งไปให้แล้ว ให้บ่าวได้ใจทำประโยชน์ ตามที่วิธีที่บ่าวนัด ส่วนเป็นปั้นที่ดีที่สุดของพอ พอดาดฝากไปให้แล้วกัน
ยายให้เม็ดผักกาด ลูกเรา
กับ
ลูกคอยมาเล่าเรื่องเก้อเก้อเดียวเดี๋ยวยายฟังเราลูกนะ
ไม่ใช่ยายเกรเกอร์โจฮันเมนเดลบิดาแห่งพันธุศาสตร์ใหญ่เหรอ
ไอ้นั่นเนี่ยจ้า
<laughs> อะไร